แฟนๆช็อกผู้ประกาศข่าวคนดังขอโบกมือลาช่องเจ็ดหลังร่วมงานเกือบ สิบเจ็ด ปีทำเอาแฟนๆข่าวช่องเจ็ดใจหายไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อล่าสุดมีข่าวออกมาว่าคุณกาย ศรีสุภางค์ ธรรมาวุธ ผู้ประกาศข่าวคนสวยได้โบกมือลาช่องเจ็ดหลังอยู่มา สิบเจ็ด ปี โดยในอินสตาแกรม แอทกายสวิตได้โพสต์ข้อความระบุว่าเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิต ศรีสุภางค์ ธรรมาวุธ หลายคนคงคุ้นกับชื่อนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวที่ช่อง เจ็ด เอช ดี มาเกือบ สิบเจ็ด ปี เมื่อเกือบ ห้า ปีที่แล้ว ผมรู้ว่าจะได้มาอ่านข่าวกับพี่แจ็คศรีสุภางค์ รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกที่ได้มานั่งอ่านข่าวด้วยกันกับคนทำงานขั้นครู อุ่นใจและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกัน มีหลายคนพูดกับผมว่าผมโชคดีที่ได้ทำงานที่รัก และลึกๆในใจผมโชคดีมากกว่านั้นที่ได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่น่ารักช่วยเหลือกันทำงานเป็นทีมเพื่อให้งานเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ วันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของพี่แจ็คศรีสุภางค์ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ผมได้อ่านข่าวคู่กับพี่แจ็คตั้งแต่เช้านี้ที่หมอชิดมาจนถึงข่าวเย็นประเด็นร้อนระหว่างที่ทำงานด้วยกันเราไม่ได้พูดคุยเรื่องการทำงานวันสุดท้ายเพราะกลัวว่าจะพากันน้ำตาซึมจนทำงานไม่ได้แต่เราก็รับรู้ถึงความรู้สึกที่มีอยู่ด้วยกันขอให้พี่สาวของผมคนนี้ประสบความสำเร็จในเส้นทางใหม่ที่เลือกคนอย่างพี่แจ็คไปอยู่ที่ไหนก็มีคนรักช่วยเหลือสนับสนุนสำเร็จทุกอย่างแน่นอน